โอ้ยวันนี้จะไปงานเลี้ยงค่ะ มีขนมที่ชอบมากมาย เราต้องมีตัวช่วยค่ะ ไฟเบอร์ชนิดพิเศษ ช่วยดักจับแป้งและน้ำตาลค่ะอ่าแน่นอนค่ะ พี่ปาต้องป้องกันตัวเอง ง่ายๆค่ะ พี่ปาก็เอาน้ำสะอาดธรรมดานี่แหละค่ะสักสองร้อยซีซี ตัวช่วยพี่ปานะคะ ไฟเบอร์ชนิดพิเศษหนึ่งซอง เดี๋ยวเราเทไปเขย่าเขย่าแล้วดื่ม ดื่มเสร็จเป็นไงคะอาฮ่าอาหารอร่อยรอเราอยู่กินสิคะฉีกใส่ซองค่ะ เอ้ย ง่ายมากๆเลยใส่ซองน้ำสะอาด แล้วก็แน่นอนค่ะ ปิดฝาค่ะ เออโหยไฟเบอร์ชนิดนี้ละลายน้ำง่ายมาก กินง่ายมากๆเลยนะคะอ่ะ <laughs> ปิดฝาค่ะเขย่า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 ค่ะ ดื่มให้หมดค่ะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารอร่อยๆกันนะคะอ่าดูแลตนเองป้องกันภาวะ ดื้ออินซูลินด้วยไฟเบอร์ชนิดพิเศษ สนใจทักพี่ปามาเลยนะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ บ๊ายบาย